มาล็อกไว้เลยอย่างเงี้ย ไปที่ตัวกล้ามเนื้อมัดนี้ มือ ดูตัวนี้เป็นหลักเอาแขนเรามาชนตรงนี้ทำไงแขนจะชนได้เราก็ต้องหันมา เห็นไหมเป้าหมายที่บ่า แล้วก็แหย่เข้าไปแขนจะชนแล้วก็ห้ามไปกดตรงบริเวณใต้ติ่งหูเนี่ยอย่ากดก็กดใต้เนี่ย นี่ไงให้ฝึกกันด้วยนะเนี่ย ทำไงที่กดได้มันกดไม่ได้เนี่ยไม่มีแรงคุณก็ต้องใช้ ศอกเหมือนเดิม พุงก็ปล่อยนี่เห็นไหมก็นี่เองนิดเดียวมันไม่ต้องกดเลยเพราะว่าพุงเรามันดันไปแล้ว นิดเดียวคนไข้ก็ตึงแล้วนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 15ก็พอแล้วเพราะว่าบวกลบไป30แล้ว ปล่อยนิดนึงเลื่อนออกมารอบ2กดใช้พุงเหมือนเดิมไม่ต้องใช้แรง มันจะไม่แรงมากมันจะพอดีที่ถามว่ากดแล้วอันตรายไหมถ้าคุณกดถูกมันไม่อันตราย นะเสร็จแล้วก็มางัดหน้าผากนิดเดียวไม่ต้องแรงนี่ไง1 2 3คุณไปทำอะไรแรงจัง ไปดันจนหัวเขากระเพื่อมหมดไปได้นิดเดียว เนี่ยแงนิดเดียว เห็นไหม ก็ ตรง